ค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบวันนี้เราจะมา
ปลูกอะไรเพาะต้นกล้า พริกกับมะเขือเทศค่ะ
พริก ที่เรายังแกะมะเขือเทศแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอาเมล็ดออกมา ไหน นี่ หนัก เนื้อมันหนัก
ค่อยๆเทสิคะลูก
ประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ ก็เกลี่ยค่ะ
ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวให้มันทั่วๆนะเพื่อนๆ ไม่แข็งๆนี้ก็ใช้ได้นะแต่ว่าเราไม่ใช้ เดี๋ยวให้มันทั่วๆเขาไม่ใช้ ชุบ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 มันแข็งๆนี้เราไม่ใช้แม่ช่วยแยกเม็ดแข็งๆด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยแยกลูก
เม็ดแข็งๆ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยแยกทีหลัง หนูเอามือหนูหลบไป
เอาหลบแล้วหนูแยกเม็ดแข็งๆ
ทางนั้นอะ
เม็ดแข็งๆนี่จริงๆใครที่เขาไม่สังเกตเขาก็ใช้ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่เราไม่ใช้อะไร นี่ ต้องเอาออกนะคะทุกคนเอาแม่แล้วกล้องล่ะกล้องเป็นลายกล้องทำไมไม่จอเลย
ก็แน่ถ่ายได้ไง กล้องต้องช่วยไง ตากล้องช่วยคนเนี่ย
แต่กล้องไม่ต้องช่วยแต่กล้องถ่ายเลยแต่กล้องไม่ต้องช่วย
มันไม่เสร็จสักทีไงคะ
ไม่ต้อง หนูมาแยกอันนี้อยู่ค่ะ ตากล้องไม่ต้องช่วย
มันไม่เสร็จไง ไม่พยายามควบคุมอยู่ตรงกลาง
ไม่
อยู่ตรงแผงนี่ไง
พยายามใช่ไหม แล้วมันออก
ไม่เสร็จสักทีไง
หนูเอาเม็ดนี้ใส่เข้าไปแม่ก็ควักเม็ดออกมา
ค่อยๆคัดเสร็จลูกให้มันเต็มก่อน มันไม่ใช่ยากคัดอ่ะ
หนูรู้แล้วมันยากมาก มันยากที่สุดในโลก
มันไม่เต็มสักทีไงคะ
มาเดี๋ยวหนูใส่เองแม่ไม่ต้องหนูกำลังคัดเม็ดอยู่แม่ไม่ต้องใส่ อย่าเพิ่งใส่ เข้าใจบอก อย่าเพิ่งใส่นะ เมื่อไหร่มันจะเต็ม
ขนาดช่วยแล้วนะ ไม่ช่วยจะเสร็จเมื่อไหร่นะเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
ตรงนั้นน่ะ มุมสุดนั่นน่ะ
ไม่ช่วยหลุมที่ไม่ต้อง ที่ไม่เต็ม เอามาทีละนิดทีละนิด
พอแล้วมั้งลูก มันเต็มแล้วมั้ง เอาใส่เลย
มันไม่เต็ม
พอแล้วมันจะเต็มมันแล้วก็เดี๋ยวเผื่อมันกบอีกละ
แล้วเผื่อมันกดเหรอ
เผื่อเราจะกบอ่ะ
โอเคประมาณนี้แล้วเราก็
กดให้แน่นแน่น
กดด้วยเหรอ กดด้วยเหรอ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดเอาให้มันเป็นหลุม เป็นหลุมใช่ไหม
ทำหลุมให้เมล็ด อ้าว
ว้าวทำ
เริ่ม
หลุม
หลุมไม่ต้องลึกลูก
ก็ไม่ได้ลึกไง
อ่ะหนูทำตรงนั้นก่อน
ชุบเก็บขึ้นใส่ ขุดหลุมก่อน ปักหลุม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  หลุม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 
เสียงรบกวน
ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะคะ
โกโก้
หน้าปกก็จะมีอ่านยิ้มด้วยนะคะทุกคน หน้าปกหน้าปก อะไร อะไร
ไหนยิ้ม
โอเค เรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาเมล็ดน้ำพริกใส่ลงไป3 เม็ดนะคะ ใส่ไป อีกเพราะเมื่อกี้ไม่ใช่ เมล็ด
ไม่ต้องกบลูกเดี๋ยวหนูจะลืมว่าใส่ตรงไหนบ้างอย่าเพิ่งกบ เดี๋ยวจะลืมนะ
รู้ค่ะ เอ้าอยู่ตรงไหนแล้ววะ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
น่าจะผิดหลุมนะ
นี่เหรอ
น่าจะหลุมนี้นะ บอกแล้วไม่อย่าเพิ่งกบอย่าเพิ่งกบมันดื้อจังเลยอะ
เอ๊ะหาไม่เจอต้องหลุมนี้สินี่ไงหลุมนี้แม่บอกว่าหลุมนั้นแม่นั่นแหละลืม
ช่างมันช่างมันตรงนั้นแหละ บอกว่าไม่ต้องกบ ให้มันเสร็จก่อนค่อยกบ
โอเคโอเค ได้เลย อันนี้ก็ไปปักไว้ก่อน จะได้รู้ ตรงนี้ออก กด แล้วก็ หยด เมล็ดลงไป3 เมล็ด 2 3 2 2 3 1 2 3 1 2 3ว้ายเลยไป1 เม็ดอะ
ช่างมันลูกออกไม่ได้ก็ไม่ออก
1 2 3 1 2 3นานทีจะได้ปลูกผักแบบนี้เนาะ1 2 3ช่องเรานานๆทีจะมี ทุกคนก็ต้องดูนะ สะบัดความขี้เกียจของแม่มา
เธอนั่นแหละขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจเมื่อวานหนูบอกไม่
แม่ไม่ว่างแม่ต้องไปขายของ
ทำที่ปลูก ผักกันแม่บอก ไม่เอา
ใส่ให้มันเต็มๆนะพริกให้มันอยู่ฝั่งเดียวนั่นฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศ
โอเค
ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่แถวนู่นเลยมุมนู่น
ว้ายไม่เป็นไรเลยไปเลย
ใส่ทางนี้มาค่ะลูก
โอเคค่ะ ปึ๊บโอเค เริ่มเมื่อยแล้วนะ
ตัดกันไหมเดี๋ยวแม่ช่วยไหม
โอเคค่ะเราก็ตัดให้มันได้ครึ่งกันนะคะ เรามาปลูกเม็ดมะเขือเทศกันก่อนนะคะไม่ก่อนสิเราปลูกเม็ดพริกเสร็จแล้วไม่เสร็จหรอกยังไม่ครบที่เราต้องการแต่ว่าเม็ดพริกมัน หมดไปก่อนนะคะโอเคเราก็ตัดไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเมมเต็ม ตัดก่อนเลย ตัดก่อนทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ บายอย่าพึ่งเราจะมากบกัน ก็เหมือน
มีอะไรบ้างลูกที่เราปลูก
มี
มะเขือเจ้าพระยา
มะเขือเจ้าพระยา มีมะเขือธรรมดา
เทศ
มะเขือเทศแล้วก็ม
พริก
ี พริก แล้วก็มี
พอ
มะม่วง
ไม่คนละเรื่องกัน
แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะมะนาวอยู่ตรงนี้เลยล้อเล่นล้อเล่น ไม่ได้ปลูกมะนาว มีสีขาวๆเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนนะคะคือพริก เหลืองอ่อนแบบนี้เนาะเหลืองอ่อนแบบนี้ สีขาวขาวนะคะเดี๋ยวให้ดูขาวอันนี้คือเหลืองอ่อน เหลืองอ่อนคือแบบนี้ และนี่คือขาวนะคะสีขาวคือมะเขือเทศ นะคะอ้าวดุมนี้ไม่ได้ใส่ ช่างมัน สีขาวคือมะเขือเทศนะคะ ทุกคนเราก็จะกบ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  กบนี่แล้วก็ สี ส้มนะคะ ก็ จะ สีส้มก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงกบให้ดีๆก่อนสีส้มก็จะเป็นมะเขือเจ้าพระยา
ไม่ต้องกดแรง
ไม่ได้เลย ว้าวว้าวว้าว ทุกคนอาจจะเบื่อ
ถ้าเบื่อก็ไปฟังเพลงก่อนเนาะ คลิปสั้นเราเป็นเพลงแค่นั้นเลย
ที่ ใช่ เพลงที่พวกต้นไม้ไม่ใช่เราลงนะ
ไม่เป็นไรดูเพลินๆลูก
แม่ลง โอ
เราฟังเพลงเอา
เค เรียบร้อย
อ่า
โอเค
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 ง
มองกล้องสิคะ
บาย ลาไปด้วยนะ ริ มันเหลืออยู่อ่ะแม่
ไม่เป็นไรลูก
มันเหลืออยู่ด้านในอีกตั้งหลายเม็ด
ไม่รู้สิเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
เดี๋ยว ค่อยปลูก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวเรา ว่างๆเดี๋ยวจะมา อัปเดต กัน
EP 2ต่อไปเนาะ
ใช่
ว่ามันมีการงอกยังไงบ้าง
ใช่ ก็ จริงๆมันมีสองวิธีใส่ไปเลยแล้วก็เอาไปแช่เอาไปใส่กระดาษทิชชู่ชุบน้ำแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้2 วันรากมันจะงอกแล้วเอามาใส่ แบบนี้มันช้า ช้ามาก
ค่ะ
ก็ทำแบบนี้ก็ ดีเดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันอีกทีก็จบเพียงเท่านี้บาย ปิดคลิปเลย